อุ้ยเฮียลืมเปลี่ยนคุ้มใครฮิวไปอ่ะโอ้จบแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วตลับ
ลืมเปลี่ยนคุ้มไม่เป็นไร
เอาเอาละกดท่าวิ่งไปก่อนชิบหายแล้ว
ไปดิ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 
ไป
ไปแล้วนำก่อนแล้ว
ไปเลยไปเลย
เฮียตีเฮียเสร็จตัวหนึ่งโดนตีต่อ
อ้าวไปไหนนะ
โอ้ปีแสงดีนี่มันดีจริงๆเลยเว้ย
เอาขวดอะไรป๊อปปี้ไอ้สัตว์
โอ้ยกันหนกเอ้ยบอกแล้วอย่าตีอย่าตี
ไปตีปั้นเล็กเอาเขาโชว์ไป
เอ้ยไม่มีใครตีปั้นเลย
มันไม่เอาปัดมามัน debuff เรา
พี่
ตีปั้นเล็กก่อนตีปั้นเล็กก่อน
อ่ะนากาตะ
ปั้นใหญ่ยังไม่แตก
มันยังไม่ตาย
มันแตก
ตีแตกละไป
ไอ้หลาม
ต่อโชว์บอยโชว์บอยโชว์ตีปั้นเล็กหน่อยโชว์บอย
ตีอยู่บังตีอยู่เนี่ยหกหมื่นเนี่ยเห็นมั้ยน่ะ
กูพิโชว์ให้เดียวจะได้ยืนนานป๊อปปี้ป๊อปปี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นหมอเกินนอกเลยนะ
เอาโชว์โชว์โชว์
ได้ได้
โอ้ยเฮีย
สวยตีเนี่ยท้อนอ่ะ
เอามั้ง
อ๋อได้กิ๊บ
โอ้โห
เข้ามาไอ้สัตว์ไหวก็เข้ามามึงไหวมึงเข้ามานะไอ้สัตว์
แตกลุมมันดิ
โอ้โหไอ้สัตว์โดนพันกวาง
โอ้ยเฮียโดนนินเข้าหลังตลอดเลยนะ
แพ็คปั้นแพ็คปั้น
โดนปลาย
หมอเด้งเกินนะระวัง
เฮ้ยหนูไม่เข้าเข้านะ
กูอะไรสัตว์
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
คุมปั้นให้ได้
เอาโชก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 
โอ้ยเฮียข้าวิ่งเสือบัก
โอ้โหเฮีย
พี่นนท์นูนิ่มนูนิ่มไปไหนแล้ว
โน่นโน่นโน่น
ทางวิ่งบักนั่ง
เอาเลยเลยแบงค์เลย
เฮ้ยเมนูยิง
ได้เลยพี่
โอ้ยเหี้ย
ขอบคุณครับ
ขนาดนี้ป๊อปปี้เองสัตว์
เรียกเขานูนิ่มว่ะ
ไปดิไปดิ
ร้อยสี่สี่ไม่ไปบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้หลังบ๊อบบี้หลัง
เกิน เกินหมอนอกให้ไหนแบงค์ทีเดิม
เกิดเอ้ยแป๊บนึงตายอยู่ไป
อำนาจตลับ
หนาหน้าหนาหน้าหนา
โอ้โหไอ้สัตว์
ตายตายพี่
ปัดปัด
เกิดให้แล้วครับ
ได้หนามอะหนามที่ละ
ดันออกไม่ทัน
โอ้ย
โอ้ยหมอเกิดไหมครับ
หมอนอกหมอนอกหมอนอก
พี่อาร์มหมอ
เฮ้ยมีดาบมีดาบดาบกระตักข้างหลังไอ้เหี้ยสะท้อน
โอ้โหสะท้อนที่
ต้องพิมพ์บอกพี่หลังนะ
แบงค์ว่างแล้วเกิดหมอให้หน่อยนะข้างนอก
เกิดแล้วครับ
เอาหมอไปหลบมุมอยู่นู่นหมอพี่หลังเห็นป่ะพี่
ไม่รู้
เอามาแล้วเอาแล้ว
ไอ้หลัง
ยืน
เอา ตีหมดสิบสองเอา
ได้อยู่นะ
โอ้ยเหี้ยดาบไม่ได้เว้ย
ใครมันหลอยหมอวะ สลับแดงทันไหมน่ะ
ผมแดงแล้วผมแดงแล้วครับ
ไป
โอเคโอเค
เจอเบ็ดเจอเบ็ด โอ้ย
ยืนชิดฝั่งนี้
แบงค์แดงยัง
ตายตายพี่
ปล่อยมันเข้าไปเลยมันจะเข้าปล่อยมันเข้าไปเลย
โอเคจะได้ไม่จะได้ไม่เกิดหมอ
ไกลไกลไกล
เกิดหมอแล้ว
แดงละแดงละแดงละแดง
คุณแก้แล้วพี่
ไอ้หลามมาอีกแล้ว เอาตายเฮ้ยแก้หมอให้หมอแล้ว
ไปไปต้องปั้นมันต้องปั้นมันปั้นมัน
ผมไม่เห็นปั้นแต่ผมยิงให้ตูนอยู่
ไปไปเออสวยหมดไอ้ไก่ไก่หลังตาม
กินฟรีเออสวยกินอย่างนั้นแหละ
สวย
เฮ้ยเชอร์เบต
ไอ้หลามแม่งวิ่ง
โอ้โหเฮียเอาจากไหนมาสวนกูเจ็ดหมื่นสามไม่ใช่
เราควรไหนมาเล่นวะเอาโนโฮมาเล่นวะ
โนโฮโนโฮ
ใช่ใช่มีโนโฮด้วยไอ้อยากกลัวเมีย
ไปไปไป ไปอย่างเดียว
ยังไม่แดงนะ
มาเลยป๊อปปี้ไป
โอ้โหคนทำงานลอยมาไกลเลย
หลัง มาดิหยุดแวะกันหน่อยหยุดแวะกันหน่อย
เท้ายิงบักไปประมาณสี่นาทีโคตรหงุดหงิดเลย
หมอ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  พี่พี่สวยพี่
กระหนกไปดิไอ้สัตว์ กูเลยนี้ เฮ้ยกูมาน้อยกว่าตั้งเยอะนะไอ้สัตว์สองพันแล้วนะ มัน
น้อยไปถล่มบ้านมันเล่นเลย
ปีเติ้ลจะตีหมอไหมอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แก้หน่อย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 
โอ้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียส อย่าเพิ่งเกิดได้ปะ ข้างนอกเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูจะแดงแล้ว
พี่ตุนพี่ดิพี่ดิสวยพี่เจสวยพี่เจ
สวยไปดิ
สวยเลย
ไปดิ
เหี้ยพันกวาง
เล่นทำเล่น หมดหมด
พี่เจปั้นซ้ายพี่เจ กิดวิ่งกิดกิดวิ่งพี่อาร์มนีหลังตัวนึง
ไอ้เหี้ยคนมัน
ตกไกลๆนั่นแหละ
คนมันก็มากกว่าเรานะไอ้สัส
ก็มันกาก
ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า ตะมัน
ก็มาดิไอ้สัตว์
โอ้โหแค่ติดพิษตาย
ก็มาดิ สวยแข็งสวยไอ้เหี้ยท้อน
โอ้โหเฮ้ย โดนนินมาทิ่มทีหลังตลอด
อะไรของมึงไก่ขาด โอ้เหี้ย
พี่ตูนพี่ตูนชุดหนึ่งนี่พี่ตูน
มาดิ
ดาวดาวโดนแบงค์ถอนว่ะ
มาดิ
ถอนเหรอพี่
กิดข้างยังกิด
เออดาวโดนแบงค์ถอน
โดนพิษอยู่นะ
เอ้ยตรงวงฟ้าเราเต็มเลย ฝั่งมัน
อุ้ยอุ้ยก่อแตก
พี่ไม้ผมโดนโดนนินปล้นแล้วไอ้เนี่ย
แบงค์เกินหมอหน่อยข้างหมดเลย
เป็นหมอนะครับพี่พิษพี่พิษเป็นหมอหน่อย
พี่ละพี่ละไม้
ไปไป
ไปต่อไหม
โอ้โหนี่มาจากไหน เนี่ยเองมาจาก ไหน
ทวน เดินกลับชิวๆเลยเนี่ย
อุ้ยชี้มันไม่กดยาชัวร์เลย
โอเคถึงห้องเลย
ไม่ เออไอสัตว์โดนปรสิต
โอ้น่าสงสารไอ้ที่หมอผู้แค่เรื่องตีอยู่
อย่าทำหมอกู
ทำไมเขาเขาชอบมุมนั้นกันจังวะ มีอะไรดีวะมุมนั้น
หมอ
มีหมอ
มีหมอ
อ๋อมันหอมมันหอมเหรอมันหอมเอง
ธนูเห็นไอ้ไก่ตีปั้นปะตีตัวหนึ่งไงปะ
ไอ้เคหลัง
ร้อยดีดิเอา ไก่ไก่สวย
เจอเป็นหลังเห็นปะ
ลงไป
ไปหลังไปหลังไปหลัง
โดนคูณไปแล้วโดนคูณไปแล้ว
ตายพี่
ไม่ไม่ไม่มีตายหมดอีกสัตว์มา
พี่แย่แล้วพี่ไปต่อ
เอาไอ้เหี้ยวิ่งเลยปลากันเนอะมาหลับหลับหลังหลังหลังลงมาดิลงมาไอ้สัตว์เดินเข้าไก่ไก่
ตายดิ
โดนอยู่
เฮียโดน
คิดได้แล้วคิดได้แล้ว แทงไปโลโก้
ดาบหลัง
ดาบเดิน
โอ้โหเชี่ยท้อน
มาน้องไก่
อุ้ย โอ้โหเฮียปรสิต
เฮ้ยไอ้แปงตีหมอ อะไรมึง ผมมาแล้ว
โอ้โหเชี่ย
มันทำแดงกันเต็มบ้านเลย
ใช่พี่
ไป
น่าจะต้องโถมมุมเดิมมาแหละ
ลูกพี่ผมไม่กิน
สามสามสามมุมเดิมมุมขวาไป
เมื่อกี้
ใช่
สวนใช่ไหมพี่
โอ้ยเชี่ยโดนตัดท้อน
ตายตายพี่
โอ้โหกล่องนี้
ใส่เข้าไป
ปาดอยู่
ใส่เข้าไป
ปาดปิด
ไม่เชอร์เบตไอ้สัตว์มึงเข้าตัวนะ
โดนแทง
ตายตาย
แก้ไม่ทัน
อะไรวะน่ะโดนสะท้อน
ไอ้เหี้ย
ขอหน่อยครับขอหน่อยครับ
มาแล้วหลามมาแล้ว
อ้าว
แล้วพิดแล้วพิดแล้ว
ตายตาย
ไม่แดงมา
อีกคิดนิดนึงแกแล้วพี่
ไม่แดง
โอ้โหไอ้เหี้ย
บอล
เที่ยงคืนนี่คิงหัวดำเป็นทอน
สวย สวยไปดิไก่
มาดิพี่
มามาไอ้สัตว์ โอ้มึงยี่เลยป้ายหมดเลยนะ
นี่ หัวแตก นี่ก็หัวแตก
ปากบอกอยากเล่นกลางเลยป้ายทุกตัวเลยนะ
หมอให้หน่อยครับยังไม่แดง
มันเข้าไปเดี๋ยวมันก็เดินออกมา
โอ้ยเหี้ย
ปาดไปปาดไป
เชอร์เบตแข็งนะเชอร์เบตแข็งอะผมแข็งไปแล้วนะผมแข็งไปแล้วนะ
แข่งแล้วก็ไปต่อ ไปต่อ
มันดี
เรามีหมอที่ข้างนอกไหมพี่
มีมีมีกำลังเกิดอยู่
โอเค ได้สหายแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหทวน
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยติดสิบสอง
สวย
อีกนี่
สวย
เออมีแกอยู่มีแกอยู่พี่
สวย
แบงค์เกิดหมอให้หน่อยนะ
ล้มหมด
ทำข้าง
ได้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 
อีกจุดเดียวจะแดงก็ยี่สิบเปอร์
มามามุมหมับมุมหมับมุมหมับมามุมหมับไหมมามุมหมับไหม
โอ้โห
เออมุมหมับเออเย็ดแม่ตามมุมหมดทุกตัวไอ้สัตว์
โอ้
มามุมหมับหน่อย
หมอมันหอมหวานแล้วตรงนั้นอ่ะ
ตีหมอแล้วมันได้ไงตีหมอแล้วมันมีสักกอ
เฮ้ย
อย่างไรลงไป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 แล้ว
อี
ตายไอ้สัตว์มาเข้ามาเข้ามาไก่ไก่ไก่
อืมมุมอับ
แกแล้ว
มุมหมับมุมหมับโอ้ยเนี่ยเข้ามาก็ล้มหมด
เก็บคอมโบล้อก่อนเลยเห็นมันก็วิ่งมา
เก้าหมื่นไปดีดาวไปซะ
มึงเข้ามาสิมึงก็ตายอยู่ดีอ่ะตามไปที่อ่ะ
พี่เอ๋แกแล้วพี่
โอ้ยหนาวหนาว
เฮ้ยพี่นนท์
รับ
ไปเรียกพี่เอ๋
เอาไปไปไปหมดอีกแล้วโอ้โหมากี่ทีก็หมดนะ
มันอยู่ไหนวะหมอเกิดแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย
มันมันวิ่งมาบอมหมองเดียว
ไป นิดเดียว
ไม่แดงละไม่แดงละไป
เดี๋ยว
ร้อนเลยกู ดาบหลังเดินมา
คนละทีสองทีแม่งเดี๋ยวก็ตายถึกแค่ไหนมึงก็ต้องตายอยู่ดี อ้าว
อ้าวเป็นไรอ่ะลบกันอีกแล้ว
เห็นแล้วปะเห็นแล้วเห็นหมอ
หมอเห็นหมอ
เฮ้ยมันเห็นหมอ
พอดีมีพอดีมีท่าวิ่งพอดี มาดิคอฟฟี่ มาดิไอ้สัตว์แข็งคุยตายไปดิ ร้อยสี่สิบ
จิตพี่แก้แล้ว
หลัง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 ไกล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 สวย
สี่หมื่นเจ็ดไม่ได้ใช้เหรอน้องไก่
กูเนี่ยธนู support
เฮ้ย
มาดิมาดิไอ้สัตว์
ตีไกลจัง
แข็งดาบแล้วแข็งดาบแล้วแข็งดาบแล้ว
มึงวิ่งไปไหนมึงผีกระล่อมเฮ้ยพี่ตูนผมโดนหลังพี่
ไปไหนสัตว์วิ่งไปดิ
โอ้โห
กูถึงไม้กูถึงไม้ไปโปหกหมื่นไอ้สัตว์
ไม่ได้
พี่ทำอะไรอะไล่ลำดาบทำไม
อยากได้
นี่ดาบอยู่เห็นปะพี่ตีดาบ
อยากได้หมอกูดิมาดิ มาดิเออมาดิตาคิวหมอ
ไม่แดงเลย
คิวหมอเลย
มาปูมาปูมา
พวกมึงนี่อยู่หมอกันเลยฮะ
เฮ้ยไปทำได้
ล็อกไว้กิดล็อกไว้กิดล็อกไว้กิดล็อกไว้ก่อนกิดล็อกไว้ก่อน
แล้วมันยืนนิ่งเลย
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
อุ้ยโอ้ติดบวกสิบสามเหี้ยต่อยไปแล้วไอ้สัส
มาแล้ว
โอ้โห
นี่ผมเล่นแบบไม่มีกำจงกำจัดพี่เพราะว่ากำจัดไม่หมดทางวอแล้วเนี่ย
เฮ้ยตีกูไม่ตาย
นี่เน่นี่เน่ไม่ตายเหรอ
ตายเด็ก ตายเด็กหนู
ทำ
มาทำไม
หกสิบสองสิบหกสิบสอง ตอนนี้เล่นยิงเวียน่ะไม่แดง
มาดิมึงรู้จักจู๊ปะมึง
นี่เน่
มาดิไอ้
เอาวิ่งเข้าหาดาบไปสัตว์วิ่งเข้าหาตัวเลือดเยอะเฉย
จบ ไม่เท่าไหร่ไม่หว่าไอ้เหี้ย คนน้อยกว่าก็ชนะได้
เราไม่แตกวงกันยังไงชนะได้ เราชนะได้ ถ้าพี่เจลงวอทุกวัน
หมอผมเด้งอ่ะผมไม่เกิดหมอ
เรามีนูอ่ะเวลาพิษทียิงไปแม่งแตกหมดอ่ะ ฝั่งมันเอานูเฝ้าบ้านก็ปล่อยแม่งโง่
มันไม่ได้เอาหนูว่าบ้านหรอกนะออกมานอกบ้านไม่ได้
เออมันออกมามันโดนล็อกอ่ะมันจะมันเลิกเล่นทั้งนอก
ขนาดอยู่ในบ้านยังโดนไล่ตีตาย
ความใจ